ที่เลยและระวังอีกเส้นหนึ่งนะไอ้ตรงกิโลเมตรที่หกสิบ หกสิบห้าจุดสาม ไอ้ตรงเส้นมอเตอร์เวย์ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะ อ่ามอเตอร์เวย์หกหกสิบห้าจุดสาม ไม่ไม่อันนี้อธิบายให้ฟังไงว่ามันเป็นเรดาร์ เออเพราะคนอ่าถ้าผมผมผมนี่ไงผมว่าโดนยิงเนี่ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง แม่งจอดอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่ไงข้างๆนี่ไง
นี่ไง นี่ไงแม่งจอดอยู่นี่
เฮ้ยพี่
จริงอ่ะ
จอดอยู่นี่ไง
ใส่แว่นชัดเจนเลย
เออ อืม อืม